ลายใบเขาจะเหมือนหินอ่อน จะเหมือนลายแบบ เห็นเพื่อนๆเหลือบไปเห็นนะครับผมก็เลยเอา ต้นนี้มาแนะนำเพื่อนๆเลยแล้วกันเพราะว่า อยู่กับผมนานแล้ว นะครับ ไม่ได้เอามา แนะนำให้เพื่อนๆเดี๋ยวจะเอาแค่ ลักษณะเอาที่รู้แล้วก็ลักษณะใบ ให้เพื่อนๆมาดูกันเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆต้นนี้เนี่ยชื่อว่า philodendron paraiso verde นะครับหรือหลุยบาโบซ่า หลุยบาโบซ่านะครับ ต้นนี้เนี่ยเป็นกลุ่ม ของ philodendron นะครับลักษณะเด่นของเขาก็คือ เห็นไหมเขาจะมี ลายใบที่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือเหมือนหินอ่อน ผมเรียกว่าหินอ่อนเนาะ ลายใบเขาจะเหมือนหินอ่อน จะเหมือนลายแบบ เขาเรียกอะไรนะ เป็นปื้นเป็นปื้นเป็นปื้นกระจายเหมือนแบบ เหมือนสีเลยอะ่ะสวยนะครับต้นนี้นะฮะ paraiso verde นะ เป็นกลุ่มของ philodendron ตัวนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นไม้ไฮบริด นะครับหรือลูกผสมนะฮะ กับอะไรไม่รู้ครับใครรู้ก็ คอมเมนต์ทีครับ คลิปนี้แค่จะเอามาให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับว่า ลักษณะเนี่ยเป็นแบบนี้เขามีความสวยงามมากๆนะครับใบเขาจะใหญ่ได้ เกือบ1 เมตรประมาณเมตรหนึ่งเลยนะครับที่ผมเห็นของพี่ปูพี่รักอ่ะที่เขาทำอยู่อ่ะเขาจะเลื้อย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 ยาวมากนะครับเพื่อนๆเลื้อยเราต้องหาหลัก ให้เขาเลื้อยขึ้นข้างบนนะครับเพราะว่า เขาจะมีที่เกาะถ้าไม่งั้นเขาก็จะแบบ เลื้อยไปเรื่อยนะฮะเราต้องจัดแต่งฟอร์มให้เขานะครับ ครับ หมุนดูตัวหน่อยสิ นะฮะลักษณะการเลี้ยงดูวิธีการเลี้ยงดูก็เหมือนเดิมครับเหมือนกลุ่มฟิโลทั่วๆไปคือ อยู่ในแสงลำไรลักษณะแสงลำไรนะครับอยู่ใต้ร่มไม้ใต้สแลนสัก 70-80% แสงลำไรนะครับ ชอบชื้นไม่ชอบแฉะนะครับเพื่อนๆนะครับสวยนะครับเพื่อนๆราคาต้นนี้ฟอร์มนี้น่าจะอยู่ประมาณ 2,000 ปลายๆนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้นะครับ แต่กระถางมันใหญ่เนี่ยส่งยากนะ นะฮะก็ไม่มีอะไรมากครับ <laughs> ต้นนี้เพราะว่า ไม่รู้จะพูดอะไรเอาเป็นว่าเอามาให้ดูแล้วกันดีกว่านะครับลักษณะของ paraiso เนี่ย มันเป็นแบบนี้อะ ผมมีต้นเดียวด้วยต้นเนี้ย ซื้อไว้นานละนะฮะเห็นไหมครับเขาก็มีแบบ เหมือนมีหูผมเรียกมีหูแล้วกัน สวยดีลายใบสวยดีเป็นคลื่นเป็นคลื่นคลื่น ท่านใดที่สนใจก็ไปหาเลี้ยงกันดูนะครับไปหาซื้อมานะฮะกับ paraiso ตัวนี้ เลี้ยงง่ายมากต้นเนี้ยจริงๆอ่ะ คือ มันแตกเร็วแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่อง เวลาฝนตกเยอะๆเนี่ยผมสังเกตดูเนี่ยมันไม่มีปัญหาเรื่องใบช้ำเลยฮะ หมายถึงว่าเหมือนพวก มอนสเตล่า ใบช้ำตรงตำแหน่งที่แบบ ด่างๆเป็นปื้นๆน่ะเพราะว่าเขาอาจจะแบบว่า ความเขียวของเขาเนี่ยคลอโรฟิลของเขาเนี่ยเขาอาจจะกระจายกระจายกระจายมาเลยทำให้เขาแบบ ดูแลตัวเองได้อะประมาณนั้นนะ ใครมีความรู้อะไรก็ คอมเมนต์ใต้ล่างมาได้เลยนะครับกับเจ้าต้นนี้ บอกผมหน่อยสิว่า มันมีถิ่นกำเนิดมาจากไหนวะ ไม่มีใครอย่าดราม่านะว่า <laughs> ไม่รู้จะหาข้อมูลมา แล้วก็มาทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่าไปทำแบบนั้นครับเพราะว่าต้นไหนที่รู้แล้วเพื่อนๆอยากเห็นผมก็ เอามาทำเลยผมไม่ได้รู้ต้นไม้ 100% นะครับหมายถึงว่าไม่ได้รู้ทุกต้นว่าแหล่งที่มาจากไหนอะไรจากไหนไม่ได้เป็นนักพฤกษศาสตร์นะครับเพื่อนๆนะ ก็เวลาคอมเมนต์อะไรก็ดูกันด้วยนะ ก็ เวลาคอมเมนต์เวลาจะอะไรก็ อย่าไปคิดมากครับเพื่อนๆกับเรื่องของต้นไม้อะไร ที่มาที่ไปอะไรมากมายให้รู้ว่าต้นนี้ชื่ออะไร พอสังเขป ในกลุ่มอะไรเลี้ยงดูยังไงมาจากประเทศอะไร ถิ่นกำเนิดอยู่ที่ไหนอะไรประมาณนี้แค่นั้นพอถ้าเลี้ยง แบบจะต้องรู้ให้หมดเลยทุกสายพันธุ์ทุก โคตรเหง้าของมันนะก็ ผมว่าอย่าไปเลี้ยงเลยแต่คิดถ้าขนาดนั้นนะเพราะว่าผมเห็นมีคอมเมนต์มา หลังบ้านผมเนี่ยหลายคนละที่แบบว่า เขาเรียกอะไรอะ อินดี้เหรอ อินดี้เหรอ ก็แล้วแต่นะครับเราคุยกันเรื่องต้นไม้ให้คำปรึกษารู้ก็รู้ไม่รู้ก็บอกไม่รู้ นะฮะแต่ต้นนี้ก็รู้แค่นี้จริงๆว่ามันคือ philodendron paraiso verde นะครับแค่นั้นเป็นกลุ่มของ philo วิธีการขยายพันธุ์ก็เหมือนกัน เหมือนกับ philo ทั่วไปตัดกิ่งไปชำ จะเอาไปอบก็ได้หรือไม่อบก็ได้เคยทำไปแล้วในกลุ่มนี้ทำไปเยอะแล้วนะครับก็ลองไปย้อนดูข้างหลังนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิป พูดคุยกันไปด้วยดูต้นไม้กันไปด้วยนะครับ ก็เอาไปอีกต้นหนึ่งเลยแล้วกันต้นนี้เห็นถามกันอยู่นะฮะ โอเคครับต้นนี้ก็คือต้น Florida bronze นะฮะ bronze นะครับ นะฮะ Florida bronze นะฮะ มันเป็นลูกผสมนะเพื่อนๆตัวนี้ ลักษณะเด่นของเขาก็คือ เห็นไหมก้านจะออกเป็นสีแบบ น้ำตาลน้ำตาลเหมือนทองแดงบรอนซ์ทองแดงนะฮะ เห็นไหมครับมันเหมือนก้ามกุ้งไหมเพื่อนๆ เขาเป็นลูกผสมก้ามกุ้งนะฮะ ก้ามกุ้งกับ Black Cardinal นะครับ เดี๋ยวผมเอา Black Cardinal ให้ดู Black Cardinal นี่ ตัวนี้ เห็นฮะ ไม่สวยเลย <laughs> สวยครับเขาก็มีความสวยของเขาเขาเป็นลูกผสมระหว่าง ก้ามกุ้งกับ Black Cardinal นะครับออกมาเป็นบอนส์นะฮะ ได้ก้านแล้วก็ได้ความใหญ่ของ Black Cardinal นะฮะ หมายถึงความใหญ่โตของเขาเนี่ยได้ของ Black Cardinal เพราะ Black Cardinal เขาจะใหญ่ใหญ่มาก นะฮะใหญ่ก็เป็นเมตรเกือบเมตรละอ่ะ ลักษณะของหลังใบก็ได้หลังใบ ก้านมานะครับ ก็เป็นไม้ที่ มีหูอีกเหมือนกัน มันจะคล้ายๆ Cherry Horn เหมือนกันนะตัวนี้ที่ผมเคยทำไปนะเห็นไหม คล้ายๆ Cherry Horn แล้วก็คล้ายๆคล้ายๆนะครับเพื่อนๆ คล้ายๆคล้ายๆ Cherry Horn กับ mexicanum คล้ายๆคล้ายๆใบใหญ่ใบยาวเลื้อยเหมือนกันวิธีการขยายพันธุ์เลี้ยงดู เหมือนกับ paraiso เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันนะครับส่วนใหญ่ philodendron จะเลี้ยงคล้ายๆกันนะครับยอดใหม่เขาก็แตกออกมาแล้ว นะฮะ Florida bronze นะครับเห็นเพื่อนลากก็ทะลุกระถางมาละ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนกระถางนะครับ นะฮะ ใครชอบก็จัดไปเลยนะครับ โอเคก็ คลิปนี้ก็ ให้ไป3ตัวครับกับ paraiso Black Cardinal แล้วก็ bronze Florida bronze นะครับ3ตัวนี่เป็นลูกผสมกันก้ามกุ้งกับ คาร์ดินันนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้อะไรมากมายนะครับกับคลิปนี้แค่รู้ว่า paraiso นะบรอนซ์นะคาร์ดินันนะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะก็โอเคอันไหนที่ทำแล้วตายเดี๋ยวก็จะมาทำให้ดู มาอัปเดตให้ดูทำแล้วไม่ตาย ก็คือไม่ตายรอดก็คือรอด นะครับเพราะว่าเราทำจริงๆนะฮะ โอเคก็ยังไงก็ เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง My Name Am สวนข้างบ้านฉัน Instagram iamp99 นะครับ ไปติดตามพูดคุย กันใน3ช่องทางนั้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับกับคลิปนี้3ตัว เอาไปดูกันนะครับ